ค่ะสำหรับ Workshop ตัวนี้นะคะเราก็จะมาตัดต่อรูปภาพรวมกันนะคะ ก็จะเป็นภาพ ถนนนะคะ แล้วก็พื้นดิน character คนแล้วก็ท้องฟ้านะคะ เราจะมาเปลี่ยนท้องฟ้าให้เป็นสไตล์แบบ Sunset นะคะ โดยเริ่มจาก เบื้องต้นนะคะก็คือไปที่ไฟล์ New ค่ะ เราจะสร้างชิ้นงานขึ้นมา 1 ชิ้นนะคะ ขนาด 3,000 พิกเซลคูณ 1,800 นะคะ แล้วก็ resolution อยู่ที่ 200 พิกเซลค่ะ กดปุ่ม create นะคะ จากนั้นก็ทำการเลือกสีพื้นก่อน อยากได้สีประมาณแบบเหลืองอมเขียวๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้ปุ่มถังสีก็ได้ค่ะ ปุ่ม Paint Bucket นะคะ เทสีลงไปประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือเป็น background แรกของเรา เดี๋ยวขอเอาแบบ อมเขียวอีกนิดนึงแล้วกันค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมใช้ถังสีเทสีลงไปนะคะ จากนั้นก็เดี๋ยวเราจะมา Import รูปแรกกันค่ะ ก็คือไปที่ไฟล์ Page Embed นะคะ เลือกรูปแรกก็คือขอเป็นรูปถนนก่อน ขยายความกว้างนะคะ ให้พอดีกับตัวชิ้นงานของเราได้เลยค่ะ แล้วก็ความสูงนี้ขอย่อให้มันสั้นลงมานิดนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยติ๊กเครื่องหมายถูก ทุกครั้งที่ Import รูปเข้ามานะคะ ก็จะเป็นไอคอนจะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือให้ทำการคลิกขวาตรง Layer ค่ะ แล้วก็เลือกเจ้าตัว Rasterize Layer ก็คือกลับมาเป็น Layer ปกติเรียบร้อย จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ Mask Add Layer Mask อะค่ะ ก็คือจะเป็นหน้ากากขึ้นมาแล้ว พร้อมกับใช้ปุ่มที่ชื่อว่า Gradient จะเป็นปุ่มเดียวกับ Paint Bucket หรือถังสีนะคะ Gradient Tool นะคะ ไล่จากดำไปขาวค่ะ ก็จะเป็นการไล่ท้องฟ้า เนี่ยค่ะ ค่อยๆเฟดหาย นะคะ ขอสักประมาณนี้ก่อน ถ้าเยอะไปมากไปน้อยไปก็ใช้ history ย้อนกลับมานะคะ ก็ลองเริ่มจาก นี่ค่ะ โอเคนะคะ พอได้รูปที่ต้องการแล้วก็ขอทำการ คลิกขวาตรงตัวหน้ากากนะคะ แล้วก็ apply layer mask ก็คือให้กลายเป็น layer เดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรา step ต่อไปค่ะ เราก็จะทำการวางรูปขึ้นมาอีกหนึ่งรูปนะคะ รูปต่อไปก็จะเป็นไฟล์ paste embed นะคะ ก็จะเป็นรูปเจ้าตัว Lava หรือรูป ดินตัวนี้นะคะ ก็ insert เข้ามาเหมือนเดิมค่ะ ทำการขยายความกว้าง นะคะ แล้วก็ย่อ ลงต่ำลงมานิดนึง พอๆกับรูปเดิมอะค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็ติ๊กเครื่องหมายถูก ทำเหมือนเดิมทุกอย่างก็คือคลิกขวาและ Rasterize Layer ค่ะ กลับมาเป็น layer ปกตินะคะ แล้วก็ใส่หน้ากากเหมือนเดิม Add Layer Mask นะคะ ใช้ Gradient สีขาวดำทำการลบบางส่วนของรูปออก ให้เห็นถนนนะคะ feel ประมาณเนี้ยนะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันตัดไปนิดนึงก็ค่อย fade ค่อยๆ fade เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็ step เดิมติ๊กที่หน้ากากนะคะ แล้วก็ Apply Layer Mask ให้กลายเป็น layer ปกติ จากนั้นเราจะทำการปรับน้ำหนักสีโดยการติ๊กที่ Level ค่ะนะคะ แล้วก็ ขอลด เจ้าตัว Output ลงมานิดนึงนะคะ ขยับมาทางขาว เพื่อให้เขาเข้มขึ้น แล้วก็ปรับ Blending Mode เป็น Darken ค่ะ ก็คือเน้นโชว์สีเข้มนะคะ โอเค สำหรับ2 layer นี้ขอ merge รวมกันก็คือเลือก layer Level แล้วก็รูป Lava นะคะ คลิกขวา merge layer ให้กลายเป็น layer เดียวกันค่ะ step ต่อไปค่ะ เราจะแทรกรูปท้องฟ้าขึ้นมานะคะ ไปที่ไฟล์แล้วก็ Place Embed ค่ะ เลือกรูปท้องฟ้าที่ต้องการนะคะ ขยายความกว้าง ขอท้องฟ้าสูงขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็ ติ๊กเครื่องหมายถูกนะคะ step เดิมเดี๋ยวตอนนี้ขอย้ายท้องฟ้าลงไปชิ้นล่างสุด สลับลงมาอยู่ด้านหลัง โอเค แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ Rasterize Layer โอเค ค่ะ หลังจากที่ได้ layer ของท้องฟ้ามาแล้วนะคะสำหรับ layer นี้เราก็จะทำการปรับให้เป็นรูปแบบของ Multiply ค่ะสำหรับ Blending Mode นะคะ จากนั้นก็เพิ่ม layer เปล่าๆขึ้นมาแทรก1 layer ค่ะ อันนี้จะเป็นรูปแบบของการสร้างแสง สีส้มๆขึ้นมานะคะ ก็ขอตั้งชื่อว่า Light แล้วกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้เจ้าตัว Gradient Map เจ้าตัวปุ่ม Gradient Tool นะคะ ก็คือปุ่มสัญลักษณ์ไอคอนตัวนี้ทำการเลือกสีก่อนนะคะ ก็คือขอเป็นสีเหลืองที่สว่างขึ้นนะคะ แล้วก็ ลักษณะของ Gradient ก็คือไล่เป็นรูปแบบของ สีเหลืองไล่ไปหาโปร่งใสค่ะ แล้วก็ลองติ๊กตั้งแต่ด้านล่าง ลากเฉียงๆขึ้นด้านบนนะคะ ก็คือให้แสงเขาไล่ออกมา เพื่อให้มันมีความสว่างขึ้นนะคะ จากนั้นค่ะเจ้าตัว layer ท้องฟ้านะคะ เราก็จะทำการลดความสว่างก็คือไปที่ adjustment brightness แล้วก็ลดความสว่างลงมาเพื่อให้แสงมัน drop ลงมานะคะ เราก็จะได้หน้ากากหรือว่า mask ขึ้นมาละ ทีนี้เดี๋ยวเช็คอีกรอบหนึ่งนะคะ ทีนี้ถ้าสังเกตเนี่ย ถ้ามันเปลี่ยนไปทั้งภาพเนี่ย ให้เราติ๊ก clipping ด้วยค่ะ แสงจะได้มีท้องฟ้าหรือทำการทำงานกับ layer ของท้องฟ้าอย่างเดียวนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะใช้ตัวช่วยของเราก็คือ gradient ที่เป็นสีขาวดำค่ะ ไล่จากซ้ายไปขวา เพื่อให้เรามีการสว่าง ความสว่างที่ไล่จากซ้ายไปหามืด หรือถ้ายังมืดไม่พอนะคะ ก็ติ๊กที่เดิม เปิด property ตัวเดิมขึ้นมา แล้วก็ลองลด brightness ลงมาอีกนิดหนึ่ง โอเคนะคะ เราก็จะได้ในส่วนของความ การไล่สว่างขึ้นมาละ สว่างไปหามืดนะคะ แล้วก็จากนั้นที่ layer ของถนนค่ะ layer บนตัวนี้นะคะ เราก็จะทำการ เพิ่ม layer เปล่าๆขึ้นมาอีกหนึ่ง layer แล้วก็ขอตั้งชื่อว่า Shadow ก็คือเป็นการเพิ่มแสงเงา ให้กับตัวถนนก็จะตั้งชื่อว่า Shadow Ground นะคะ แล้วก็ใช้เครื่องมือตัวเดิมค่ะ ปุ่ม Gradient แต่ว่าขอเป็นสีขาวดำนะคะ แล้วก็เลือกสีดำก่อน สีดำ แล้วก็ไล่จากล่างขึ้นบน เนี่ยเราจะเก็บขอบตรงนี้ค่ะ แล้วก็ปรับ Blending Mode เป็น Soft Light โอเคนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการ insert รูปภาพมาใหม่ค่ะ โดยการเลือก Page Embed นะคะ ก็คือเป็นภาพ character คนนี่แหละค่ะ ย่อขยายตามที่ต้องการได้เลยนะคะ จัดวางที่ตำแหน่งที่ต้องการ เสร็จเรียบร้อยติ๊กเครื่องหมายถูกนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมคลิกขวาที่ layer ค่ะ แล้วก็ตั้งเป็น Rasterize Layer นะคะ จากนั้นเดี๋ยว layer นี้เราจะมาทำการปรับแต่งสีความสว่างกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ก็ไปที่ Image Adjustment Brightness ค่ะหลังจากที่ได้รูปคนขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ขอ เช็คนิดนึงนะคะ ก็คือตัวคนเนี่ยแสงมันมาจากด้านขวา แต่ว่าเราตั้งใจให้ฉากของเราเนี่ยท้องฟ้ามันแสงมาจากทางด้านซ้ายนะคะฉะนั้นเราก็จะมาปรับในรูปของคนก่อนก็คือ Command T หรือ Ctrl T นะคะ คลิกขวาแล้วก็ Flip Horizontal ค่ะ สลับด้านแล้วก็ Enter นะคะ ส่วนรูปถนนก็ Command T เหมือนกันคลิกขวาแล้วก็คือมันต้อง flip ทุกอย่างนะคะ 3 ชิ้นเนี้ยก็ ที่ตัวพื้นดินด้วยนะคะ ก็ติ๊กปุ๊บ Command T แล้วก็คลิกขวา Flip Horizontal ค่ะ ให้เขาสลับไปอยู่อีกด้านหนึ่ง โอเค นี่ก็จะได้แสง ที่มันน่าจะมาจากทางฝั่งซ้ายเรียบร้อยละนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเพิ่มลูกเล่นนะคะ ก็คือในส่วนของคนเนี่ย ก็จะทำให้ คนของเรานะคะมี แสงที่ตกกระทบมากขึ้นนะคะ ก็ทำการกดปุ่ม brightness นะคะ เพิ่ม brightness ขึ้นมา สังเกตเวลาปรับเนี่ย ถ้ามันไปทุกภาพทุกชิ้นนะคะ เราจะต้องไปติ๊กที่ปุ่ม clipping ด้านล่างเนี่ย ก็คือติ๊ก1ครั้งเพื่อทำงานกับ layer ของรูปอย่างเดียว รูปคนอย่างเดียวเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีการ ปรับสี อันนี้อาจจะเพิ่มเป็นความสว่าง สี drop ดีกว่า นะคะ ปรับมาทางซ้ายนะคะ จากนั้นเราจะได้หน้ากากขึ้นมาเรียบร้อยค่ะ หน้ากากตัวนี้เราก็จะใช้สีดำ ก็คือพู่กันสีดำเนี่ย เป็นตัวช่วยในการ จัดแสง ก็คือเหมือนถ้ามันชัดไปก็อาจจะต้องปรับหัวเมาส์กันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ก็ขอหัวเมาส์ที่มีไซส์มีขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็ปรับ opacity ลงมาอีกนิดนึง เพื่อ ให้เงามันก็ค่อยๆชัดขึ้น ชัดขึ้น ตรงไหนที่จะต้องเป็นแสงที่ตกกระทบนะคะ โอเค จากนั้นเราก็จะมาเพิ่มเงา ที่ตกทอดลงมานะคะ ก็คือ copy layer ค่ะ เดี๋ยวขอทำ2 layer นี้ให้เป็น layer เดียวกันก่อน ก็คือคลิกขวาแล้วก็เลือก merge layer ก็คือกลายเป็น layer เดียวกันนะคะ เพื่อจะทำการทำสำเนา layer Command J หรือว่า Ctrl J นะคะ อันนี้ขอตั้งชื่อนำหน้าว่า Shadow แล้วกันค่ะ โอเค แล้วก็ Command T ค่ะ คลิกขวา Distort นะคะ ก็คือการปรับเปลี่ยนรูปทรงของเงา พลิกเงาลงมาอีก คลิกขวาแล้วก็ Distort แล้วก็ถ้าจะให้เป็นเงาจริงก็อาจจะต้องปรับแต่งสีกันอีกสักรอบหนึ่งไปที่ Image Adjustment นะคะ Hue Saturation แล้วก็ลด Lightness ลงมาค่ะ มันก็จะเป็นเงาที่เป็นสีดำแล้ว แล้วก็มาปรับแต่งปรับจัดขนาดนะคะ สลับเงาไว้ที่ด้านล่างคนแล้วกันค่ะ ให้คนอยู่ด้านบน โอเค เราก็จะมาช่วยในส่วนของเงาเนี่ย ก็คือใส่หน้ากากเข้าไปค่ะ Add Layer Mask นะคะ แล้วก็ใช้ gradient สีขาวดำเนี่ย เริ่มติ๊กจากข้างนอกก็คือเข้มจากข้างนอก แล้วก็ค่อยๆไล่ ให้มันจางลง ถ้าไม่สวยงามยังไงเราก็ใช้วิธีการ Command Z หรือว่าใช้ History เป็นตัวย้อนนะคะ แล้วก็อาจจะใช้เจ้าตัว opacity เนี่ยมาช่วยปรับให้เงาเขาจางลงมาอีกนิดนึง โอเค อันนี้ก็คือได้ในส่วนของเงาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปที่ บนสุดนะคะ แล้วก็เราจะมาเพิ่ม layer เปล่าๆ1 layer ค่ะ เพื่อที่จะทำ lighting นะคะ ก็คือเจ้าตัว แสง ทีนี้อาจารย์ขอเลือกใช้ตัวพู่กันนะคะ แล้วก็เลือกแสงสีส้ม ก็จะเป็นส้มสว่าง กดโอเคนะคะ ปรับหัวเมาส์ก็จะเป็นนวลๆ เมาส์แบบ soft blur นะคะ แล้วก็ปรับหัวเมาส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึง สัก 600-700 พิกเซลไปเลยค่ะ แล้วลองเอาเมาส์มาวางลองติ๊กดูก่อน นะคะ ปรับ opacity ขึ้นมาได้เลย กลับมาเป็น100แล้วก็ติ๊ก เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ เจ้าตัว แสงที่เป็นสี ส้มขึ้นมาแล้วนะคะ จากนั้นก็ใช้ปรับโหมดของ Blending Mode เป็น Overlay ค่ะ แล้วก็ปรับไซส์ขนาดที่ใหญ่ขึ้น Overlay ก็จะทำให้มัน เรียกว่าเงามันจะกระจายจางๆนะคะ แล้วก็ปรับไซส์ปรับขนาดเลื่อนตำแหน่งไปบริเวณที่ต้องการจะให้แสง เริ่มโชว์ขึ้นมา โอเค แล้วเราก็จะทำการปรับเจ้าตัว adjustment brightness นะคะ ลด brightness ลงมาก่อน เดี๋ยวตัวเงาหรือตัวแสงอะค่ะ เราจะทำการใส่เจ้าตัวเขาเรียกว่า gradient อีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวอันนี้ลองทำให้ดูใหม่ ขออนุญาตโยนทิ้งก่อน ตัว lightness เดี๋ยวค่อยมาปรับนะคะ มาดูตัว lighting ที่เราเพิ่งวาดเป็นวงกลมเมื่อสักครู่ค่ะนะคะ ก็เริ่มจาก ติ๊กปุ๊บ เราจะใส่ gradient mask เข้าไปอีก ครั้งแรกก็จะเป็นสีประมาณเนี้ย สีส้มขาวนะคะ แล้วก็ติ๊กขอเริ่มจากสี ดำขาวนะคะ แล้วก็ขอเลือกสีค่ะ ก็คือเป็นม่วงกับส้มนะคะ ก็คือลองเลือกเป็นประมาณม่วง ม่วงไม่ต้องเข้มมากก็ได้ค่ะ แล้วก็อีกสีหนึ่งก็คือสีส้ม ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปรับเป็น Overlay นะคะ โอเค จากนั้นเดี๋ยวลองดูนะคะ เจ้าตัว Clipping โอเค Reverse สีก็คือกลับให้สีม่วงไปอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ สีส้มอยู่ฝั่งขวาค่ะ แล้วก็อย่าลืมตัวนี้นะคะ ถ้าเขาทำงานกับทุก layer แล้วก็ติ๊กที่ Clipping ด้วยนะคะ โอเค จากนั้นก็ทำการมาเพิ่มความสว่างลดความสว่างกันอีกสักรอบหนึ่งก็คือติ๊กที่ปุ่มพระอาทิตย์นะคะ แล้วก็ลอง เขาเรียกว่าลดความสว่าง โอเค แล้วก็ปรับขนาดปรับตำแหน่งนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ใช้พู่กันสีดำมาลบบริเวณที่ไม่ต้องการออก ใช้ history ผิดพลาดอะไรใช้ history ย้อนนะคะ เดี๋ยวเริ่มใหม่ก็คือ ใช้ เลือก layer ที่เราใส่ brightness ไว้ แล้วก็ใช้พู่กันนะคะ สีดำ ปรับ opacity จางลงมานิดนึงก็คือค่อยๆสว่าง โอเค อยู่ที่ layer ที่ต้องการนะคะ แล้วก็จะได้ภาพประมาณนี้นะคะ